สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดทำในส่วนของใบเสร็จซื้อกันนะครับ ก็เลือกมาที่เมนูซื้อนะครับ แล้วก็คลิกมาที่ใบเสร็จซื้อนะครับ กดที่เครื่องหมายบวกเพื่อเป็นการจัดสร้างใบเสร็จ ซื้อนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดต่างๆนะครับ จะเป็นรายการใบเสร็จซื้อวันที่จัดทำนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ Invoice อ้างอิงนะครับ ที่เราได้จัดทำเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบริษัท เอ บี ซี นะครับ ที่ ทำการ สั่งซื้ออในส่วนของ AirPods กับเรานะครับ กดคลิกครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดดังนี้นะครับ ศูนย์สาม นะครับ AirPods จำนวน สาม เครื่องครับ ราคาต่อหน่วย หกพัน บาทนะครับ ก็ ราคาสุทธิแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของวิธีการในการชำระเงินนะครับ ก็ในส่วนนี้เราจะรับชำระเป็นเงินสดเต็มจำนวนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ให้เรากรอกข้อมูลลงไปในแท็บในส่วนนี้ได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ กดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการบันทึกนะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็บันทึกรายละเอียดของใบเสร็จซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ